สวัสดีค่ะทุกคนชื่อนายวิชชานนท์เชื่อมชิตนะคะค่ะ
พื้นฐานสิฉัน
นะคะก็ รอค่ะเราเล่น
อีนี่ เอ เอส เอ็ม อาร์ เวอร์
เราเล่นเป็นโหมดสามสามค่ะตอนนี้ก็รอ เข้าก่อนนะคะว่าเป็นไง ไปค่ะตอนนี้เราก็จะเลือกนะคะ เราก็จะเลือกกระเทยเท่านั้นที่จะเล่น mage นะคะเราก็จะเล่นตัววีร่านี่นะคะ เป็น mage สาวดาวยั่วนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ ทีมเรานะคะก็ เล่น mage หมดเลย น่าจะเล่น mage หมดเลยหน่อยมากนะคะ ก็จะมีตอนนี้ก็มีนาตาย่านะคะวีล่าแล้วก็เราก็จะเปลี่ยน skin หน่อยนะคะ ก็จะเป็น skin นี้นะคะ เพื่อความเลิศๆค่ะ ตอนนี้ก็ มี mage สามตัวนะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไร โอ้ว้าว ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างครบทีมนะคะ ค่อนข้างครบก็จะมีซาต้ามาจานะคะ แล้วก็อ้อยนะคะ
สรุปมาถึงพร้อมพวกกูเลย
มาค่ะ เอ้ยซาต้าแล้วก็อ้อยทีนี้ก็เข้าเกมแล้วนะคะ มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ แล้วก็จะเดินไปแล้วนะคะ อุ้ย
เลิกงานกำลังมา
เดินไปแล้วค่ะ แล้วก็ up skill หนึ่ง skill สองเป็น skill แรกนะคะ
ผัวมึง
นี่ค่ะ แล้วก็จะ อุ้ยหลบไปในหญ้าค่ะ เราเตรียมตัวข้ามมาค่ะ เราเจอมาจ้าแล้วค่ะ
อีพี่นี้ชอบทักมาชวนกูไป
ตอนนี้มาจ้าแล้วปัวไปเลยค่ะ อุ้ยใส่ skill หนึ่งไปแล้วค่ะ
คือตอนแรกกูเจอมันที่ร้าน
โอ้ my god โอ้
ร้านร้านที่อีแพรชอบทักเรา
my god โอ้ my god โอ้ my god ตอนนี้นะคะ มาจ้า อุ้ยเราเจอซาต้านะคะ
ไปแล้วแบบ กูไปแซวเพื่อนเขา
อีบอส
ซาต้าไปแล้วค่ะซาต้าไปแล้วว้าย
วันนั้นที่ทะเลาะกับผัวไปแซวเพื่อนเขาแบบ
จุ๊บไปแล้วนะคะ
เออพี่สเปคเลยนะตอนนั้นกูเมากูไม่ได้รู้เรื่อง
skill แรกก็จะเป็นปล่อยทางคาวนะคะ skill สองก็จะแบบ
แล้วเพื่อนเขาชอบกู
อ่า
ก็ทักมาคุยกันแล้วกูก็แบบ
ปล่อยหัวใจจุ๊บไปนะคะก็จะ stun อุ้ยตอนนี้มันสู้แล้วเราก็สู้กลับนะคะ
พอคุยแล้วกูก็เออห่างๆเพราะกูก็แบบมีผัวแล้วไงกูไม่ได้แบบ
มาไงคะใครมั่นใครมั่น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 ก็ไปเลยค่ะมันมาแล้วค่ะ
ไม่ได้ชอบขนาดนั้นแต่แค่เออพี่ตรงสเปคหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
เราจะฆ่ามันเลยค่ะอุ้ยเกือบตายแล้วค่ะ
ก็พูดไปอย่างนั้นแหละไอ้เหี้ยแล้วมันก็แบบชอบแล้วกูก็ออกจากตั้งแต่
มันตายแล้วค่ะมันจะตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจะตาย ปังมาก first blood ค่ะไม่ใช่ฉัน
กูออกห่างแล้วกูก็เริ่มเปิดตัวโสดในจีเยอะช่วงนั้นอะเออ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาอีกแล้วอ้อยมาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้วค่ะตอนนี้เลือดเราก็กำลังจะได้อยู่นะคะอุ้ยอ้อยตายไปแล้วค่ะเลิศมาก
แล้วอยู่มันก็แบบไปไปมีคนคุยใหม่เว้ย แล้วกูก็ไม่เอาแล้ว คือมันรอกูมาแบบเกือบครึ่งปีได้ตั้งแต่ทะเลาะกับผัวครั้งแรกเลยมึง
โอเคค่ะ แล้วก็จะเคลียร์ creep ไปนะคะ
แล้วก็คุยก็คุยกูเรื่อยๆนะเจอกูเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
มา ปัวเนี่ยค่ะปัวไปเลย
สักพักหลายปีเข้ามาก็กูก็แบบหลังๆมากูก็ลง
โอเคค่ะหลบอยู่ในหญ้านะคะเพื่อความปลอดภัย
story กับผัวเยอะ แล้วเพื่อนมันที่เป็นคนชงให้ตอนแรก
ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำนะคะแล้วก็ อุ้ยอีมาจ้าอีกแล้วนะคะมาจ้ามาเอาอีกแล้วอุ้ยมาจ้ามันจะเอาดิฉันนะคะ
ตอนนี้ก็มาชอบกูแทนแล้วแบบชอบกูไปแดกเบียร์ก็เลี้ยงเบียร์กู ก็คือช่วงก่อนผัวกูมันยังไม่ได้ห้ามไม่ให้ออกก็ไปแดกได้อะไรอย่างเงี้ย
มาจ้ามันจะเอาดิฉันนะคะ ทุกคนช่วยด้วยนะคะ ตอนนี้เติมเลือดก่อนนะคะเลือดจะหมดจะไปช่วยกันนะคะ
แต่คือแบบเดี๋ยวนี้คือแบบ อาจ กูไปเจอร้านเดียวกันแล้วแบบ
วายเพื่อนเก่งมากเลยค่ะนาตยาเก่งมาก
ทีนั้นวันนี้กูเอาเอาไอแพดมาอีดอกชอบทักมาในไอจี
แล้วก็จะไปช่วยนาตยานะคะตีมังกรนะคะ เพื่อจะเอา
แต่กูปิดเสียงไว้มันจะไม่แจ้งเตือนแต่กูกลัวผัวกูแอบเปิดดู
skill เพิ่มเพิ่มนะคะอุ้ยตอนนี้ก็ใช้ ulti ไปเลยค่ะว้าว นาตยาเก่งมากค่ะ
ต้องลบแชท มึงอันนี้มึงการความรู้สึกตอนนี้ว่ากูก็มีผัวนะเว้ย
ไปค่ะ ตอนนี้ก็เคลียร์ creep นะคะ ไปพลางๆ ตอนนี้มาจ้าไม่เหลือมาจ้ามีปัญหากับดิฉันมากเลยนะคะเดี๋ยวจะเก็บมันอีกรอบนะคะ
ขายปีกไก่ด้วยไหม ปีกเท่าไหร่วะขาย ไม่เอ็นไก่
ไปเลยค่ะ อุ้ยอุ้ยนี่นะคะก็เคลียร์ creep ไปพลางๆก่อน ตอนนี้เพื่อน อุ้ยเพื่อนฆ่าอีกแล้ว เพื่อนเก่งมากเลยนะคะ นาตยานี่โหดมาก แล้วก็จะไปฆ่ามาจ้าค่ะ นี่เป็นไงล่ะ ตอนนี้ซาตา อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้ว
ไม่ได้
มาค่ะว้าย
อยู่แล้วแต่ไป
โอเค ตัดไปแล้วเมื่อกี้ตัดไปเมื่อกี้นิดนึงนะคะ
แต่ไปเสริมก็ดีนะมึง
อุ้ย เอาแล้วค่ะเอาแล้วว้าย
แต่ผัวกูก็อยากไปใช้แต่กูไม่อยากให้มันทำ
นาตยาโหดนาตยาโหดมาก ตอนนี้เราก็มาตีป้อมค่ะป้อมก็ใกล้แล้ว
กูจะบอก
อุ้ย อ้อยมาอีกแล้ว อุ้ย จุ๊บไปเลยค่ะหนึ่งทีอุ้ยเป็นไงล่ะคะได้ฆ่าด้วย
อยากไม่อยากไปทำที่เดิม
เป็นไงล่ะ
กูว่าของกูธรรมชาติดีไง
โคตรจะโห้งโลกตะลึงค่ะ
มึงใช้อะไรทำ
ไปแล้วค่ะ
กูลองกายกระดูกหลังหูก็ใช้วิธี
ไปแล้วค่ะตอนนี้ก็ตีป้อมไปพลางๆนะคะ อีซาต้ามาแล้วนะคะ
ซิลิโคนแบบ
วายนาตายาโหดมาก เอาแล้ว อุ้ยนาตายาโหดมาก ไปค่ะ
ตอนทำมันเจ็บอีดอก
ไปค่ะ
แต่หลังหูพักฟื้นนานพักฟื้นประมาณสองสามเดือนเลยอะแบบนอนทับหูไม่ได้อะ
ไปค่ะ ตอนนี้นะคะอุ้ยชุลมุนชุลมุนวุ่นวายชุลมุนวุ่นวายมากค่ะ
ชุลมุนชุลเก
ต้อง
โอ้ my god อุ้ยดิฉันฟิกแล้วนะคะฆ่ามาจ้าค่ะเป็นไงล่ะมีปัญหามากแต่ฉันไม่ค่อยจะได้ฆ่าแล้ว
ไอ้ที่มันเป็นที่รองคอแล้วก็เราเอาหูไว้ตรงรูต้องถ้าจะนอนต้องหูไว้ตรงรูแต่เจ็บแบบหลัง
ตอนนี้สกอร์ สองศูนย์สอง นะคะ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะ อยากได้ เอ็ม วี พี มากเลย แต่ไม่น่าได้แล้วค่ะตอนนี้ นาตาย่ามันจะจบเกมเร็วมากเลยนะคะ ตอนนี้ ตอนนี้เกมไปสองนาทีกว่าเองนะคะเนี่ย มันจะไม่เลิศนะคะ อุ้ยนาตาย่าเอาอีกแล้ว อุ้ยนาตาย่าโหดมากเลยค่ะ ดิฉันไม่ได้ไม่ได้ฆ่าเลยนะคะ แต่ assist นะคะ
มันจะ ต้องไปคุยกับหมอ
เนี่ยมันเอาอีกแล้วอุ้ยเอาเอาพวกนี่
แต่กูไม่ได้ยื่นเล็บอะไรเลยนะกูแค่บอกว่าขอธรรมชาติ
โอ้โห นาตาย่าเจ๋งจริงค่ะ
เออหู
ฆ่ามังกรนะคะ ก็จะเพิ่มเวลนะคะ ตอนนี้เราก็จะตีตีไปค่ะ ตีมังกรตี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 
คือมันมี ซิลิโคนแล้วก็กระดูกหลังหู
ตีมังกรไปค่ะ ตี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 
ตรงเนี้ย
มังกรตายแล้วดิฉันได้นะคะโหดมาก
มังกรมังกรมังกรทอง
โหดมาก ตอนนี้มาจ้าอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวฉันจะเก็บมาจ้าให้ดูนะคะ
ได้ไหมถ้าหมื่นห้ามันก็มี
ปังมากจุบไปแล้วค่ะเอาแล้ว นี่ โอ้โห นาตาย่าเอาหมดเลยนะคะนาตาย่านี่เอาสุดจริงค่ะ
เออมันแพง
แต่มันไม่ต้องใช้วิกโอเพนนะมึงแล้วก็แบบ
ดิฉันสู้ไม่ได้จริงๆค่ะ ป้อมตีป้อมค่ะป้อมตีอ้าว
ถ้าเลือดไหลลงคอต้องกินลงไป
ดูว้าย
คืออยากทำจมูกอะ
ว้ายได้ฆ่าด้วยค่ะเออ
ทำอะไรนี่อีบีม
ทำจมูกเหรอ เอยถามไว้ก่อน
เฮ้ย ป้อมแตกแล้วค่ะทุกคนดิฉันยังไม่เกิดเลย
แต่ถ้าอีนายทำมันก็สวยอยู่แล้วเพราะว่ามันมีโครงอยู่แล้วอีดอก
หล่อนมีพิรุธนะ
น้อยมาก
แพ้
ชนะนะคะ แต่เราว่าเราเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราเล่นไม่ค่อยจะเลิศนะคะ ไม่ได้เล่นนานนะคะ
อยากทำกูเห็นที่โครงอ่ะไอ้เหี้ยแต่มันแพงเกินนะ
ก็จะมาดูสกอร์กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างอ่า
มึง
นี่นะ ตอนนี้เห็นไหมนาตาย่าได้ เอ็ม วี พี จริงด้วยค่ะ ตามนั้นค่ะ ก็วันนี้ก็ขอจบการแคสเกมเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ